ครับ สวัสดีครับ ตอนสองทุ่มครับ วันนี้จะพามาหาแมงจีนูนครับ มาไต่แมงจีนูน พอดีมาเจอต้นลำดวนครับผมชอบเกาะต้นลำดวน นี่แหละครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ใช้แยแมงจีนูน มากับบ่าวต้อยครับ ผมจะฟังพี่ ใช้หมานอยู่บ่าวต้อย โอ้ได้แน่ตัวนี้ ผมยังไม่หลายสำหรับเลยครับในอุปกรณ์มันครับ นะครับนะครับ นี่แหละครับวิธีหา
เออ บ่แม่น นี่นี่
เกิดแย่มันกินนู่นครับอาหารธรรมชาติ ภาคอีสานนั่นตัวนึงว่าต่อยนั่นนั่น โอ้ผ่านผ่านผ่าน กินรุ่นแดงเป็นตัวใหญ่ พุ่นพุ่น นี่นี่ โอ้ผ่านผ่านผ่าน ได้อีกแล้ว หลายตัวแห้งต้นนี่ เพิ่นมักมากิน ใบลำดวนครับต้นลำดวนมันมักกินใบลำดวน แต่มีต้นลำดวนนั่น กินรุ่นชมมะกอครับ อยู่ต่ำก็มีครับ หยิบเอาก็ได้ครับ เวลาไปโดนตัวเพิ่นน่ะมันจะร่วงครับ ร่วงดิน อันนี้ลูกมันครับ นั่นว่าต้อยลูกมันบ่นี่แดงๆนี่
ไหน
นี่
แม่น
ลูกน้อยนั่นตัวนี้โอ้
น้อยหลาย ออกใหม่
ลูกน้อยออกไหม ส่วนมากก็เอาแต่แม่มันครับตัวใหญ่ ปุ่นปุ่นอู้ สองปุ่น ปุ่น โอ้ โอ้เก็บเก็บดีไป <laughs> ถ้ามันถูกแห้งเนี่ยตัวอื่นล่วงได้ โอ้ผ่านผ่านเนี่ยครับ
จับนั่นแท้ตัว
จับแน่นแห้งเนาะ ตัวเมียมาจับแน่น
แม่
โอ้
แม่ม่านไข่
ไม่ใครจับแน่นบ่ เพิ่นห่วงทองเพิ่นนั่นเนี่ยว่าต่อยเพิ่นสอง อืม นี่งานนี่ล่ะเนี่ยนะ โอ้ ผ่านผ่านผ่าน ต้นเดียวสิพอครัวล่ะ
โอ้มันสูงสุด มันบ่ทันสูง
โอ้ โอ้ อืม เดี๋ยวผมก็จะเอาล่องใหม่ผมแยงมันนะ หาหมาน้ำเพิ่น อุปกรณ์ ผมมือเจ้าเลย <laughs> เออ ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ต้นนี้หลายครับ ต้นเดียวพอขวดเลยต้นนี้ ผ่านผ่านผ่าน อืม แต่บ่ต่อยหมานกว่าครับ ผมฝีมือบ่ซ้ำเพิ่น เพิ่นมืออาชีพครับ ผมมาใส่มาถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมเบิ่งครับ วิถีชาวบ้านครับหาแมงกินูนกลางคืน หาไต่เอา ใช้ขวดพลาสติกรองแย่เอาครับ เดี๋ยวฟังคนนี้ มาต่อย โอ้ยังเก็บมึงพี่จน โอ้ ที่ไหน เออ อันนี้ก็มี อู้จับแน่นแห้ง ตัวเมีย
อืม เนี่ยบัณฑิตขอดดีป่ะ
ตัวเมียจับดีเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีท้องมันบ่
ลากไทย
อีกจักหน่อยฤดูกาลมันก็ลงวางไข่แม่นบ่ ลงวางไข่ก็คือ คือเช้ามาหากินแม่นบ่ ปีหน้าก็ออกมาใหม่แม่นบ่ ตามฤดูกาลเพิ่น ผู้ลางคน เขาไปขุดเอาเนาะ เขาไปขุดเอาใต้โคนไม้ พูดอยู่สูงไม้เจ้าสูง ไฟฉายผมก็บ่แจ้งปานใด พูดพูด
เฮ้ย
เวิ้งเวิ้ง
ไว้เนี่ย
ข่อยจัดการก่อนนะมันมีหลายตัวอยู่
ว่าสีต้องใส่ให้
หลายตัวอยู่หม้องเดียวเอ้า แม่นบ่ล่ะฮึ แม่นบ่ อุ้ยผ่านผ่าน อีกตัวหนึ่งบ่
นี่ตัวนึงตัวต่ำ
เอาไปเจ้าเอาไปบ่นี่
นี่นะ
ฮะ
นี่ นี่
โอ้เอาติล่ะ
ก็ไม่ใส่
สองอันนะโอ้ยตัวนึงโอ้โอ้ตกครับใส่
นั่น นั่น
เอาคือเอาพรางตัวดีแท้ เมื่อเพิ่นตกลงอ่ะ ฮึ หรือบินต่อบ่ฮึ โอ้
เอา
โอ้พี่ดิตัวนึง โอ้ดีครับ ตกลงข้างล่างก็มีครับ บ่ถูกโจก อ้า เดี๋ยวเบิ่งบ่ต่อยแง่กัน
นี่ผมต้มนี่นี่ เพิ่งขึ้นมาจากดินว่าตัว
โอ้ โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ เพิ่นเพิ่งมุดมาจากดินครับ หัวเพิ่นติดแต่ขี้โคลนอยู่ กำลังออกมาจากรูครับ จะขึ้นมากินใบไม้ ส่วนมากเพิ่นสิชอบอยู่กับต้นลำดวนครับ เป็นอาหารเพิ่นโปรด ใบลำดวนครับ อาหารโปรดเพิ่น พวกกินอาหารเต็มที่ผสมพันธุ์ แล้วก็ลงไปวางไข่ใต้ดินใหม่ครับ เบิดแล้วบ่ต้นนี้ มาต่อย เบิดแล้วบ่ต้น
ตัวนึงมันดี
เอาไหม โอ้ ผู้เดียวอ้วกกันใหญ่ไม่นบ่ไม่ยัง ผู้นี้จะแน่เห็นบ่ไม่ยัง แม่นจะนวดอยู่บ่ นะ
เนี่ย
บ่ โอ้ย ดอกดอกน้ำนวล
ดอกแล้ว
โอ้ ใช่แล้วว่า ให้เพิ่นเบิ่งผลงานดู มาชมผลงานจัดดู เจ้าหาจากต้นก่อนนี่ หามาจากต้น
ต้นที่สอง
โอ้ต้นที่สองนี่ต้นที่สอง แล้วบังคับผลงานเพิ่นครับ ต้นที่สองได้หาแค่สองต้นครับ ได้บักหลายครับได้พ่อขัวอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้แหละครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับช่องบ่าวบัณฑิต channel ครับ วันนี้หามาหาแมงกินนุ่นกับบ่าวต่อยมื้อนี้หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับแค่สองต้นครับได้บักหลายครับ สวัสดีครับ